ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ บอสโจนะครับ โพสต์นะครับ โพสต์ลงในแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับ สาวน้อย soft power ว่าซั่นนะครับ เพิ่นหมายความว่าแนวใดนะครับ สำหรับบอสโจที่โพสต์ออกมาแนวนี้นะครับ ตามความคิดเห็นของแอดมินนะครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ ที่บอสโจเพิ่นคิดแนวนี้นะครับ สาวน้อยครับ soft power นะครับ soft power นี่ความหมายมันกว้างๆนะครับ พี่น้อง ก็มีความหมายหลายอย่างนะครับ บางคนก็สิบอกว่านะครับ เป็นความนิยมนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นอำนาจนะครับ อำนาจที่อ่อนนะครับ อำนาจอ่อนนุ่มนะครับ หรือพลังที่อ่อนนุ่มนะครับ แล้วแต่พี่น้องสิตีความหมายไปนะครับ หลายๆอย่างนะครับ soft power นะครับ ที่ตามที่บอสโจนะครับ เพิ่นโพสต์ลงนะครับ เป็นความหมายที่นะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นพลังนะครับ พลังที่ให้มีคนติดตามนะครับ คนนิยมชมชอบนะครับ สำหรับนะครับ ความหมายลึกๆนะครับ บางคนก็จะคิดว่าเหมือนยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เป็น soft power ของคนไทยนะครับ อันนี้ก็มันมีคนตีความมาว่าบ่แม่นนะครับ ถ้าศิลปินนักร้องเหมือนว่าลิซ่านะครับ มากินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ลิซ่านะครับ คือ soft power นะครับ เหมือนลูกชิ้นเดินกินที่บุรีรัมย์นะครับ บ่แม่น soft power เด้อครับนะครับ ถ้าลิซ่าไปกินลูกชิ้นเดินกินนะครับ ลิซ่าคือ soft power นะครับ เกษียณศิลปินทางเกาหลีนะครับ เป็นศิลปินพวกเคป๊อปนะครับ ที่เขาจะเป็น soft power ของทางเกาหลีเขานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้มาพูดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่บอสโจเพิ่นนิยามออกมาว่าสาวน้อย soft power นะครับ ก็ สาวน้อยนะครับ เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เขาเรียกเป็นองค์กรก็ว่าได้ครับ เป็นองค์กรนะครับ ที่คนนะครับ มีอำนาจนะครับ มีอำนาจสามารถ วันนี้สาวน้อยไปเล่นที่ สมมติไปเล่นที่กรุงเทพฯ นะครับ มีคนติดตามไปนะครับ ไปดูไปชมนะครับ มีความเคลื่อนไหวตรงใดนะครับ คนติดตามนะครับ เหมือนกับเป็น เวลาเราออกสื่อทางโซเชียลนะครับ วันนี้สาวน้อยจะไปเล่นที่กรุงเทพฯ นะครับ หรือเล่นที่ชลบุรีนะครับ มีคนติดตามนะครับ ติดตามทางโซเชียลนะครับ หรือมีคนรู้จักหลายนะครับ ตามไปชมที่กรุงเทพฯ ตามไปชมที่ชลบุรีแล้วเนี่ย อันนี้หมายถึงว่าเป็นอำนาจนะครับ อำนาจที่อ่อนนุ่มนะครับ สามารถจูงใจคนตามไปเบิ่งได้นะครับ นี่คือนะครับ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มันมีนะครับ ผมไปดูนะครับ ดูคลิปนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เมื่อ 9 เดือนที่แล้วนะครับ มีอยู่คลิปคลิปหนึ่งนะครับ เพิ่นพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับ มีนะครับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ คนหนึ่งนะ เมื่อ 9 เดือนที่แล้วนะครับ เขามาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ เขาบอกว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ ว่าซั่นนะครับ <laughs> ผมกลับไปเจอ ผมไปเจอโดยบังเอิญนะครับ โดยบังเอิญนะครับ ไปเจอคลิปนั้นโดยบังเอิญนะครับ มีคนคอมเมนต์เข้าไปว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็มีคนสนใจมาประมาณ ถ้าคิดถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ 1 ปีนะครับ ที่ซอฟต์พาวเวอร์ดังนะครับ นี่ผมก็บ่รู้ว่าบอสโจเพิ่นสิสื่อหยังออกมานะครับ เพิ่นโพสต์เมื่อตอนเที่ยงคืนนะครับ เพิ่นว่าสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ว่าซั่นนะครับ สาวน้อยสิเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้นะครับ ก็ผมยกให้คนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับ คือบอสโจนั่นเองนะครับ บอสโจ ถ้าบ่มีบอสโจนะครับ ก็บ่มีวงสาวน้อยนะครับ เผลอๆ นะครับ คนที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> ตัวจริงนะครับ อาจสิเป็นบอสโจเฮาก็ได้นะครับ มันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ อันนี้ผมเว้าคือเว้าตามความหมายของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ บอสโจนะครับ เขารวมนะครับ รวมทีมนะครับ เป็นวงสาวน้อยนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาอีกวงหนึ่ง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่เพิ่นมีพาวเวอร์ในการสรรสร้างนะครับ สรรสร้างศิลปะศิลปินนะครับ เป็นศิลปะทางภาคอีสานนะครับ เป็นหมอลำนะครับ นี่ผมว่าหมอลำ คณะหมอลำก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะของภาคอีสานนะครับ คณะหมอลำนะครับต่างๆ นะครับ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสานได้คือกันนะครับ แต่ซอฟต์พาวเวอร์ต้องหนึ่งละต้องมีคนรู้จักหลายนะครับ ต้องคนรู้จักหลายแล้วก็เป็นที่มีชื่อเสียงนะครับ สำหรับคนที่ ถ้าพูดเอิ้นชื่อขึ้นมานี่คนรู้จัก รู้จักเลยนะครับ รู้จักเลยว่าหมอลำนี่คณะใด คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คนรู้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ บอสโจ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้บอสโจนะครับ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เพิ่นก็เอาไอ้แบรนด์สาวน้อยนะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ นำไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไปทำการแสดง ไปเผยแพร่นะครับ ก็มี FC แฟนคลับเข้ามานะครับ เข้ามาชมนะครับ การแสดงนะครับ เข้ามาตอบรับนะครับ ที่บอสโจเพิ่นว่านะครับ สาวน้อยนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์นี่ผมว่าบอสโจคิดถูกแล้วนะครับ คิดถูกแล้วนะครับ ผมเห็นด้วยนะครับ